สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Papa Pai Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Vampire Survivors นะครับอ่าอย่างที่เพื่อนๆนะครับ ถ้าติดตามช่องผมอยู่จะรู้ว่าก่อนหน้านี้ save ผมได้หายไปนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็มีตัว save file นะครับของเกมนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะโชว์ให้เพื่อนๆดู เป็น save ที่ปลดล็อกตัวละครแทบทุกตัวเลยนะครับอ่ะจนถึง DLC ล่าสุดนะครับอ่าดูเห็นปะ DLC ล่าสุดนี่คือยังไม่ได้ปลดล็อกสักตัวเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็มีเงินเต็มแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวพวก power up อะไรพวกนี้นะครับ ก็อัพให้เต็มหมดแล้วด้วยนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเผลอทำ save เกมหายนะครับ หรือว่าจะแบบไม่ได้ backup ลง cloud บ้าง หรือว่าเพื่อนๆที่ต้องการจะมาเล่นใหม่นะครับ เล่น DLC ใหม่ หรือว่าเพื่อนๆที่ไม่ได้เล่นนานแล้ว แล้วอยากมาเริ่มที่ DLC เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ในการที่จะเอาตัว save file นะครับมาลงนะครับ เออ เอา save file ที่ผมโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ เอามาลงที่เครื่องตัวเองเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยผมจะต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า อันนี้อาจจะทำได้แค่เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันของ Steam นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีการที่จะเอา save file มาลงนะครับ ลงยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเอาเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมคิดว่าอาจจะ เกมอาจจะลงอยู่ที่ Drive C อยู่แล้วนะครับ ให้เรามาที่ Drive C นะครับ มาที่ตัว Program Files นะครับ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ มาที่แฟ้ม Steam นะครับ User Data อ่ะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่มี ไอ ดี Steam ไอ ดี เดียวอะครับ ก็เข้าตัวข้างบนนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะขอเบอร์เลขไว้นะครับ อันนี้มันเป็น เอ่อ น่าจะเป็น ไอ ดี ของผมเนาะ เป็นเลข ไอ ดี เนาะ เดี๋ยวผมจะขอเบอร์ไว้นะครับ เราเข้ามาที่ตรงอันนี้ครับปุ๊บ เข้ามาเนี่ย เราจะเห็นมันมีรหัสเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆหารหัสนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย หนึ่งเจ็ด นะครับ อ่า มันสำหรับตัวเกม Vampire Survivors นะครับ ตัว save เกมของเราเนี่ยจะอยู่ในแฟ้มที่ชื่อ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่หกแปดศูนย์ นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ ทีนี้มันจะมีแฟ้มนะครับ มีไฟล์สองอันเนาะ ให้เข้าไปที่รีโมทนะครับ อ่ะ ทุกคนพอเราเข้ามาที่ แฟ้มนี้แล้วนะครับ ให้เราไปโหลดไฟล์นะครับ อ่า ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ไฟล์ Save Data ที่ผมอัปโหลดไว้ให้นะครับ อ่า พอเพื่อนๆโหลดมาเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็เอาไฟล์ Save Data ที่ผมให้เพื่อนๆโหลดนะครับ เอามาใส่แทนเซฟเดิมที่อยู่ในแฟ้มนี้นะครับ อ่ะ ลบเซฟเก่าออกก่อนเนาะ แล้วเพื่อนๆก็เอาตัวเซฟไฟล์ที่ผมอัปโหลดให้ครับ เอามาใส่ในนี้แทนนะครับ ชึบ อ่ะ เข้ามาอย่างนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปเข้าเกมได้เลยนะครับ อ่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเซฟเก่าของเรานะครับ ได้ถูกแทนที่นะครับ ด้วยเซฟของอันใหม่ที่ผมใส่ไว้ให้แล้วนะครับ อ่า ก็จะเริ่มที่ตัว DLC ใหม่เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากกลับไปเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่อาจจะเลิกเล่นไปนานแล้ว แล้วอยากกลับมาเล่นใหม่นะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะช่วยอำนวยความสะดวกเพื่อนๆได้เยอะนะครับ เออ เราไม่ต้องมาเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็มาเริ่ม DLC ได้เลยเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ